เดี๋ยวไปดูซิมีผลไม้ลดราคาหรือเปล่า โอ้ โชคดีมากเลยนะอะโวคาโดที่เนตโตะจากราคาเต็ม 6.69 ตอนนี้เหลือลูกละ 2.99 นะ ต่อลูกนะ นี่ลูกใหญ่นะ สียังสดอยู่เลย ดูก้านมันดิ มันยังสดอยู่เลยนะ อันนี้ ready to eat แล้วเนี่ย อันนี้ นี่มันดูดีนะ มีลูกใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ดูดิ จัมโบ้มาก อุ้ย เขียวๆ แบบนี้ควรซื้อเก็บไว้เลยนะ แต่นี่ยังมีอยู่อีก โอ้ย นี่ยังสดเหมือนกัน ราคาเต็ม 6.69 ต่อลูกนะ ตอนนี้ลดราคา 55% ที่เนตโตะ ใครอยู่ใกล้ๆ ก็มาเลย แล้วแบบนี้ล่ะคืออะไร อันนี้คือ ready to eat จริงๆ เอ้ย ตายแล้ว ของเขาร่วงหมดแล้ว อันนี้มีสองลูกนะ อะโวคาโดเหมือนกัน มีสองลูกยี่ห้อนี้เนาะ สองลูกอยู่ที่ 15.85 ค่ะ เนตโตะใครอยู่ใกล้ๆ มาเลย